โอเคสวัสดีทุกคนนะครับตอนนี้เราก็ขึ้นแท็กซี่แล้วนะครับกำลังจะ เตรียมตัวไป แคมปิ้งนะครับผมที่ น้ำหนาวนะครับผมน้ำหนาวนะครับ เป็นไร่ <coughs> เป็นสวนนะครับผมหรือเป็นป่าก็ไม่รู้นะเป็นป่านะครับ กึ่งสวนกึ่งป่า นะครับเพราะว่าไม่มีอะไรเลยนะครับ เป็นสวนของเพื่อนนะครับผมชื่อ เอ่อ Winter Winter Farm นะครับผม เดี๋ยวไปดูกันนะครับว่ามันจะ สวยขนาดไหนนะครับเดี๋ยวจะเก็บภาพมา ให้ชมกันนะครับ
Another banger. Baby, calm down, calm down. Yo, this your body, it puts in my heart for lockdown, for lockdown, oh lockdown. Yo, you sweet life, phantom, phantom. If I tell you say I love you, you know they for me, young girl, oh young girl. No, tell me no, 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 oh, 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 oh. Baby, come give me your lo, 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 oh, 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 oh. You got me like whoa, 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 whoa. Shawty, come give me your lo, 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 oh, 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 oh. Baby, calm down, calm down. Yo, this your body, it puts in my heart for lockdown, for lockdown, oh lockdown. Yo, you sweet life, phantom, phantom. If I tell you say I love you, you know they for me, young girl, oh young girl. No, tell me no, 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 oh, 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 oh.
บัสนะครับกรุงเทพเมืองเลยนะครับรถพร้อมที่ออกเดินทางนะครับคันบัสทัวร์นะครับกรุงเทพเมืองเลยนะครับ ผู้โดยสารเดินทางรถสมบัติทัวร์นะครับรถพร้อมที่ออกเดินทางนะครับ
ถึงบขสเหรอ
เออถึงบขสแล้วเนี่ย
เออเออนั่งรอแป๊บนึงเดี๋ยวไปครับ
รอไหนเออเร็วๆมันรับหน่อย
เออ
มันรับกูด้วย
รอหน้าเซเว่นนะเซเว่นใช่ไหม
อะไรนะเอออยู่หน้าเซเว่น
โอเคโอเครอหน้าเซเว่น
เออรีบๆมารับ แล้วนะครับทุกคนนะครับชุมแพนะอำเภอชุมแพนะครับ อำเภอชุมแพนะครับ ถึงชุมแพแล้วนะครับ ทุกคนนะครับผมเดี๋ยวรอเพื่อนมารับนะครับผม นะครับรอคุณ ทอมมี่และคุณหลิวนะครับ มารับนะครับผม แล้วก็เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็ ขึ้นเขากันนะครับ ทุกคนนะครับ ตอนนี้ก็ถึงชุมแพแล้วนะครับ ผมถึงชุมแพแล้วนะครับ ได้ไข่ปิ้งมาหนึ่งถุงนะครับ ผม ไข่ปิ้งหนึ่งถุงนะครับ ผมเมื่อกี้มีคุณยายมาขายนะครับ ผมเป็นถุงสุดท้ายนะครับ ผมไข่ปิ้งเพราะว่าบขสก็เริ่มไม่มีคนแล้วนะครับ ระหว่างรอเพื่อนนะครับ ก็ได้ไข่ปิ้งมา หนึ่งถุงนะครับ ผมลองชิมดูว่าจะอร่อยไหมนะครับ ผมนะครับ อร่อยไหมนะครับ อืมนี่นะครับ ผมไข่ปิ้งนะครับ ปิ้งเลยนะครับ อืมอร่อยดีนะครับ อร่อยอร่อยนะครับผมอร่อยนะครับ ยี่สิบบาทสามลูกนะครับ มึงอยู่ไหนเนี่ย
ไป
มึงอยู่ไหน
ยี่
ขี้อยู่เหี้ยอะไรเมื่อกี้มึงมาก่อนมาแล้วไม่ใช่เหรอ
ไปแล้วจอดอยู่หน้าเซเว่น
แล้วทำไมไม่โทร
บกสนะเว้ย
เออเซเว่นบขสทำไมมึงไม่โทร เมื่อกี้กูไปเข้าห้องน้ำ ฮะ
เออ
กูไปเข้าห้องน้ำอยู่เมื่อกี้เนี่ยอะไร
เน็ตกูก็ไม่มี
โอ้
เงินก็ไม่มีสักบาทแถมกูใส่กางเกงนอนไปด้วย
อีหยัง เอาแล้วทำไมไม่ขับวนขับไปจอดในบขสก็ได้เนี่ย
กูนึกว่ามึงไปเล่นน่ะมึงต้องไปหาห้องตกเนี่ยปกติบ้านกูอยู่กับที่
เอากูก็จะอยู่กับที่ทำไมล่ะมึงจะมาเมื่อไหร่ก็ไม่รู้
เออ
แล้ว
ที่เป็นรถหน้ารอนั่นแหละ
อะไรมึงขี้อยู่เหรอ
เออ
แล้วเสือกมาขี้อะไรตอนมารับกูเนี่ย
ไปรับแค่ไปรับกันเฉยๆก็หาคนไม่เจออ่ะ
เออแค่ไปรับเพื่อนเฉยๆแทนที่จะมีความใจเย็นเด้
ไม่แล้วมันที่สำคัญเนี่ยมันขับรอเธออยู่อ่ะ
รออะไร
มันคิดมันเดาใจเธอมันไปหาเธออยู่คุณสุข
ประสาทแดกคิดว่าเราไปอยู่คุโศกทำไมหรอ
อยู่สนามบาส
เออ
โอ้ย ตัวไหลเดี๋ยวแอน
สวยเลย
นะ
มาหับแล้วแต่ว่าหาพ่อพ่อดิ หากันพ่อพ่อครับก็เลยเห็นน้องนิ่มมารับ รอบสองนะครับผมตอนนี้เฮียโทมี่ทำอะไรอยู่ ขี้อยู่ เฮียโทมี่ขี้อยู่นะครับผมก็เลย เออน้องนิ่มนะครับผมน้องนิ่มเป็นแม่บ้านเนาะ
ค่ะ
เป็นแม่บ้านของเจหลิวนะครับผม ก็มารับเรานะครับไปที่ บ้านวรันติยานนท์นะครับผมเห็นปะ
จ้า
ถึงแล้วนะครับทุกคน เออ ถึงบ้านเอ่อวรันติยานนท์แล้วนะครับ สักทีนะครับผมเดี๋ยว แล้วนะครับทุกท่าน นี่นะครับ ยินดีต้อนรับนะครับผมเอาทำไร นี่ครับเจ้าของบ้านนะครับผม ทำอะไรครับ
รดน้ำต้นไม้ครับ
ไหนครับต้นไม้
กระเป๋าคุณ คุณมาคนเดียวมาคุณกระเป๋าใหญ่จัง
พา พาชมหน่อยครับผม ชื่ออะไรครับ ชื่อทอมมี่นะครับผม
โอ้ปื้อชูเปอร์
หรือว่าจิกมี่นะครับผม โอ้โหนะครับ
ฮัลโหล
เออครับกำลังเออไหนเนี้ย
แมว
ฮะ
แมว
เล่นกับแมว ดูแมวนะครับผม เออโมชิโมชิ ถึงแล้วนะครับทุกคนนี่โมชินะครับ น่ารักเลยโมชิโมชิ
แมวเป้าแมว บ้านคุณเป็นไงบ้าง
อะไรนะ
แมวบ้านคุณเป็นไงบ้าง
มันก็อยู่ตามสภาพแหละ มันก็ชอบอยู่งั้นแหละ โมชินะครับนี่ ดูสิดูสินะครับดูดูดูนะครับผม ดูโมชินะน่าน่ารักจังเลยนะนะครับผม ไปตั้งแต่หกโมงเช้า
ใคร
กูเนี่ย ครับ นึกว่าแบบตื่นเจ็ดโมงแล้วไปกันเลย
ตื่น
ไปทะไปหา
นี่แหละกูก็อยากไปแต่เช้าอากาศ
ทำผัดกะเพรากินพรุ่งนี้
เออกระชาอ่าเช้าเช้ามันดีแต่ว่ามึงคิดดูเมียกูอ่ะ
เออทำไม
จะตื่นป่ะ
ตื่นก็ตีมันสิ มึงก็ไม่เคยตีเมียเนี่ยมึงก็ต้องลองตีเมียดิ มึงลองตีเมียดูเมียจะได้นี่ ใช่ไหมโมชิเมียมันจะได้ กลัวเราใช่ไหม ลองตีเมียดูนะ โมชิโมชิโมชิ เปิดหน่อย
เข้ามาเดี๋ยวนี้
ทำอะไรอยู่เนี่ย
ไปด่าเพื่อนชั่วหรือยัง
ถ่ายเพื่อนชั่วแล้ว
มันอยู่ไหน ฉันกำลังเมาส์กับยายนาอยู่เนี่ย
เพราะว่า
เออไม่รู้จะโทษใครดีเรื่องนี้ใครผิด
<laughs> ผิดทั้งคู่เหรอ
เข้ามาทางห้องนอนฉันอีกแล้วยิ่งก็ไม่รู้เรื่อง
ซัวทั้งคู่เต๋อ
เอออีกแล้ว
เอา
เขาถือกล้องมาอีกแล้วนะอ๋ออย่าเอานี่มาใกล้ฉันนะมันไปทำอะไรมาไอ้ขนขนเนี่ย
ฝนไม่ได้ทำอะไรมันไหมจะบ้าเหรอ
อะไรอ่ะ
มันเป็นไม้
ก็ไม่ไม่เขา
อ๋อเดี๋ยวนี้เขาชอบถ่ายคลิปนี่
ที่เขา ใช่
เออถ่ายคลิปครับ
เขาเดินมาถ่ายคลิปดิฉันด้วย
เออ
อะไร
ก็ไฟแบบนี้
ว่า
นะเธอตัดสินใจดูซิว่าสองคนนี้ใครกันแน่ที่มันผิด
เออ สวัสดีครับคุณ
คุณแล้วทำไมคุณไม่โทรหาคุณทอมมี่
อะไร มันไม่เติมเน็ต แล้วกูก็ไม่มีเบอร์มันด้วย
โอ๊ย มัน
มันซัวปะ
ได้จังไหน
มันซัว
เออ
กูบอกแล้วว่า หัวแบบนี้กูคิดก่อนนะ
ใช่อยู่
เออ
ตอนนี้กูเริ่มคิดแล้ว
แต่แทนแทนที่จะวนรอควายเนี่ย
น้องทิวผิงอันเนี่ยเขาไม่เคยให้โทรศัพท์เขาเงินหมดเลยนะ
น้ำเชียร์ยังเหลือเยอะนะเต็มตู้เย็นเลย
น้ำเชื้อยังเหลือ
ไข่คุณพร้อมหรือยัง
อะไร
น้ำเชื้อเหรอ
น้ำเชื้อยังอยากเอาเชื้อนี้ไปผสมบ้างไหมล่ะ
บัว
เพื่อน เพื่อนรักกันนี่
ให้มันจบนะตรงนั้น
เออ เออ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 งอกไง
เอาล่ะ โวยวาย
อ้าวหมอบอกแล้วเหรอ
เออวันเสาร์ดิฉันจะรีบไปหาพวกคุณหรอก
จะมาวันไหนล่ะตกลงอ่ะ
คาดว่าน่าจะเสาร์
อ๋อเออโอเค วันเสาร์ออกเดินทางเลยเหรอ
ทำไมไม่ไปล่ะเดี๋ยวผมก็ไปด้วยฟิตเนสอ่ะ
เออเสาร์เดินทาง
ไปไหม
ไปโอ้ยนี่นี่ไม่ต้อง
คุณซันมาไหมวันนี้
ไม่รู้มัน
กังวลอ๋อเดี๋ยววางสายคุยกับ
ไปก็ไปสิไปนี่จะไปเดินงานงิ้วด้วย
ไม่กลัวเพื่อน
ยังไงก็ได้
กลัวเพื่อนเนี่ยงานยิ้มยังไม่มี
กลัวเพื่อนอะไรเหรองานนี้วันแรก
เอ้างานยิ้มมาแล้วเหรอ
เออวันแรกวันนี้
ไปยิมก่อนแล้วจะไปไหนก็ไปเพราะว่าไม่งั้นเสียสิทธิ์แบบไม่แบบอันนี้มันไม่ให้หรอกเพราะว่ามันได้เสียเงินค่าเทรนไปแล้วแล้วจะ
ไม่ถ้างั้นก็ไปงานยิ้ม
เออก็ไปสิ
ไปทิ้งทำไม
แล้วก็เธอแต่งตัว
เขาเป็นเมนส์เขาไปชกมวยยังไงเขาจะไปอยู่เฝ้าอยู่ยิม
ได้
เท่าไหร่ค่าเข้ายิมอ่ะ
ไม่เดี๋ยวฉันจ่ายให้ห้าสิบบาทร้อยหนึ่งเออ
อ๋อเหรอ
เดี๋ยว
เอาไป
ไปเลยไป
บอกให้ไปตื่น
อ่ะได้เปลี่ยนชุดก่อน
เออเปลี่ยนชุดไปไป
เออกูขี้เกียจแล้ว
Another banger. Baby, calm down, calm down. Yo, this your body, it puts in my heart for lockdown, for lockdown, oh lockdown. Yo, you sweet life, phantom, phantom. If I tell you say I love you, you know they for me, young girl, oh young girl. No, tell me no, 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 oh, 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 oh. Baby, come give me your lo, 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 oh, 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 oh. You got me like whoa, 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 whoa. Shawty, come give me your lo, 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 oh, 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 oh.
เป็นไงบ้างครับ
เหนื่อยมากครับ
แต่ยังไหวสู้ครับไปยกเวทต่อ เออดูคนนี้ครับ ดื่มแล้วครับเขาดื่มอะไร เขาดื่มอะไรเขากินชา โอ้โห เขานั่งสวยๆนี่คือชุดมายิมเขา เออ โฆษณาขายยาหน่อยครับ เร็วครับ ลูกค้าเยอะครับที่นี่